หน้าตาเธอมันดูไม่ดีแต่เธอเดินหนีแล้วไม่สนใจ ฉันก็เลยเป็นของคุณใจ เพราะเธอเป็นคนหลายใจคนอย่างเธอต้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงทุกๆท่านนะครับ วันนี้ทางช่องร่วมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเฮาก็มีหน่วยหนังกลางแปลงนะครับมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลงอยู่ที่จังหวัดสกลนครอีสานตอนบนของเฮานะครับ ซึ่งหลายๆ หน่วยหนังกลางแปลงนะครับอยู่ในเขตสกลนี่ก็ยังมีหลายหน่วยอยู่นะครับ พ่อแม่พี่น้องแถวนั้นก็ยังคงให้การต้อนรับหนังกลางแปลงเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งเป็นมหรสพพื้นบ้านนะครับที่หาเบิ่งกัน ง่ายๆนะครับค่าจ้างบ่แพงนะครับ ซึ่งตอนปัจจุบันนี้ก็ความนิยมของหนังกลางแปลงในเขตอีสานบ้านเฮาก็ มีบ่ค่อยหลายคือเก่าเมื่อในอดีตนะครับ แล้วก็มีหน่วยหนังอีกหน่วยหนึ่งนะครับมาให้ พ่อแม่พี่น้องนะครับช่วยกันพิจารณานะครับว่าจ้างกันแน่นะครับใน ช่วงที่มีงานเทศกาลต่างๆนะครับ หน่วยหนังหน่วยนี้ก็คือศตวรรษ ดิจิตอลภาพยนตร์นะครับตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ สำหรับเบอร์โทรติดต่อนั้นทางผมเองก็ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้คือเก่านะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับก็ยังคงรับจัดฉายหนังได้อยู่นะครับแต่ก็ขอให้เว้นระยะห่างนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามกฎ นะครับใส่หน้ากาก เบิ่งหนังกลางแปลงกันให้มีความสุขกันนะครับ สำหรับแฟนๆนะครับที่เคยเบิ่งหนังกลางแปลงศตวรรษ ดิจิตอล จังหวัดสกลนครนะครับก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปแน่นะครับว่าผลงานเป็นจังใดกันบ้างนะครับ ซึ่งผมเองก็บ่เคยเบิ่งหรอกครับหนังในนี้นะครับเพราะว่าผมเองก็ เป็นแค่คนที่หาข้อมูลนะครับต่างๆนะครับที่ทางหน่วยหนังหรือแฟนๆหนังกลางแปลงนะครับได้โพสต์ทิ้งไว้นะครับทางโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Twitter หรือ YouTube ต่างๆนะครับมา จะทำเป็นเรื่องเล่านะครับแล้วก็ เป็นการแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงนะครับเพื่อ ซอยๆพ่อแม่พี่น้องเจ้าของหน่วยหนังกลางแปลงทุกหน่วยนะครับ ในประเทศไทยของเฮานะครับที่มีข้อมูลนะครับผมจะ ทำคลิปนะครับซอยแนะนำโปรโมทให้ฟรีๆนะครับ โดยที่ผมเองก็ มีเวลาแน่นะครับ ซอยกันเพื่อให้พ่อแม่พี่น้อง ชาวหนังกลางแปลงของเฮานะครับได้ มีงานมีการนะครับเพื่อที่จะอนุรักษ์นะครับสืบสาน ประเพณีอีกอย่างหนึ่ง ของบ้านเฮาให้คงอยู่นะครับนั่นก็คือหนังกลางแปลงนะครับ สำหรับ คลิปมื้อนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ภาพประกอบแล้วก็คลิปบางส่วนมื้อนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทีมงานศตวรรษ ดิจิตอลนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครเป็นอย่างหลายด้วยครับที่ทางผมได้นำ ภาพและก็คลิปบางส่วนของท่านนะครับมาจะทำเป็นเรื่องเล่าในมื้อนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นั่นก็แฟนๆ เอฟ ซี หนังกลางแปลงตัวจริงของเฮานะครับ ได้มากดติดตามช่องของเฮานะครับตอนนี้ก็ มีประมาณ สองหมื่น คนแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ดีใจหลายๆนะครับที่ช่องน้อยๆนะครับที่ทำแต่เรื่องเล่าหนังกลางแปลงก็มีคนคอยติดตามอยู่นะครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ